สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง อีซูซุนะครับ หนึ่งจุดเก้า ทำไมต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ ก็เกิดจากนะครับเครื่องมันโหลดลงเยอะครับ เครื่องมาตรฐานเนี่ย เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องเล็ก เครื่องรอบ สองพันหนึ่ง อ่ะจะต้องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้มันรอบ สองพัน มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ มันโหลดครับ เวลาเจอเนินเจอชันอะไรพวกเนี้ยครับ เครื่องโหลด มันจะถ้าว่าถึงรอบ สองพันหนึ่ง เนี่ยไม่ต้องเปิดคันเร่งเลยนะครับ ปล่อยไปเลย เจอเนินเจอชันขึ้นเขาไปทางพวกเชียงมงเอเชียงใหม่นะครับ ขึ้นเขานี่สบาย ทางชันชันเนี่ยมันชันสุดทางนะครับ สี่ห้าร้อยโลนี่คือชันสุดทาง ทางมันจะเป็นแบบเนี้ย ชันไปอย่างเงี้ยครับ มันไม่ มันไม่ใช่ดิ่งนะ มันชันอย่างเงี้ยนะครับ เครื่อง เครื่องเล็กเนี่ย มันจะสร้างรอบได้ประมาณนี้ สองพัน สองพันหนึ่ง นะครับ ครับ ถ้าจาก จาก สองพัน เนี่ยจะได้ร้อยยี่ ตอนนี้ก็เป็น สองพันหนึ่ง มันก็ขับถึงประหยัดนะครับ เพราะว่าเครื่องมันหารอบเจอนะครับ เครื่องมันหารอบเจอปกติอ่ะ เครื่อง สองพัน รอบ สองพัน ร้อยยี่ อันนี้มันหนักไป มาเปลี่ยนเป็นให้มันเป็น สองพันหนึ่ง เนี่ยกำลังดีครับ คือแตะคันเร่งไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปกดคันเร่งเลย คือปล่อยรถไหลเลยครับ เครื่องนี่สร้างรอบข้อเหวี่ยงอะไรลูกสูบเนี่ยทำงานเต็มที่เลย มันถึงออกมาประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเยอะเลยครับ แล้วขับสบายกว่าเดิมเยอะ ปกติเนี่ยรอบ รอบมันต่ำเกินไง รอบต่ำมาก เพราะว่ารถมันไม่มีแรงบิด รถมันกึ่งใช้รอบ ให้ได้ประมาณนี้ครับ ที่มาทดเฟืองก็ได้ประมาณนี้ ทดมั่วไม่ได้ ทดตามล้อวงล้อนะครับ เฟืองท้ายเนี่ย ไม่ใช่ตามเบอร์เฟือง วงล้อโปปากซีซีโบ รถเดิมนะครับ ล้อล้อใหญ่ล้อเล็กนะ ขยับได้หมดนะครับ ให้มันประมาณรอบประมาณเนี้ยที่ผมบอกนะคือประหยัดแน่นอน แล้วก็ขับดีนะครับ ขับสนุก คือจุ่มตัวไหนก็บูทก็มาตอนนั้นเลยครับ ไม่มีการรอรอบด้วย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยครับ นี่คือรอบลอยลำนะครับ เครื่องลอยแล้วนะครับ เครื่องลอยไม่ใช่แค่หนึ่ง หนึ่งพัน ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งหรือว่าหนึ่งแปด หนึ่งพันแปดร้อยไม่ใช่นะ ลอย เครื่องลอย เครื่องโหลดช้า เครื่องลงช้า เวลาเจอเนินเจอชันเนี่ย ไม่มีลงเลย ก็ขึ้นไป สองพันหนึ่ง แล้วนะครับ คือประหยัดมาก ประหยัดน้ำมันมาก ในเกียร์หกนะครับ เกียร์หกนี่เดินขับสบายครับ ของเดิมไม่ได้เรื่องครับ ของเดิมมันรถมันแรง แรงม้าแรงบิดน้อยครับ ก็ถึงมาไล่เฟืองกันนะครับ แรงม้าแรงบิดน้อยก็ต้องใช้เพิ่มชุดส่งกำลังหรือว่าอัตราทด เพิ่มแรงฉุดขึ้นนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเล็ก เครื่องมันหารอบไม่เจอ เครื่องมันมันมันใช้แต่แรงอัดนะครับ มันแรงอัดมันเยอะเกินไปก็พวกเทอร์โบอะไรก็ทำงานหนัก ค่าสึกหรอก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่นี้เราก็มาเปลี่ยนเฟืองท้ายให้มันรอบมันลอยขึ้น ที่ผมบอกกันแหละนะครับ รอบ สองพันหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้หูประหยัดเลย สองพันหนึ่ง ก็ได้ร้อยยี่ นะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่ นะครับ ปกติมันรอบ สองพันหนึ่งร้อยยี่ ตอนนี้ขยับมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่ นิดหน่อยนะครับ ผมขยับนิดหน่อย สูตรตามของผมเลยนะครับ ประมาณนี้จบจบ สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดเก้า อะไรประมาณนี้ ก็ มีมีผลดีเยอะครับ มีผลดีก็ประหยัดแล้วก็บรรทุกขึ้นเขาต่อเกียร์ดี ไม่มีโหลดเลยนะครับ ต่อเนื่องครับ อย่างต่อเนื่อง เพิ่มแรงฉุดนะครับ ประมาณนี้ ก็สนใจก็ราคาไม่แพงนะครับ ผมอยู่สระบุรี หินกองหนองแคครับ สระบุรี ก็สนใจก็เดี๋ยวโทรมาก็ผมเมมเบอร์ไว้ นะครับ รับประกันเฟืองท้ายก็รับประกันหนึ่งแสนกิโล รับประกันหนึ่งแสนกิโลนะครับ ก็เท่าศูนย์เลยครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ใช้ยาวๆเลย ก็ประมาณนี้ ก็ อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ